ตำนานผีญี่ปุ่น ผ้าห่มที่เปลี่ยนกลิ่น โดยไม่มีเหตุผลที่หอพักเก่าแห่งหนึ่งในเขตย่านชนบทของจังหวัดยามางาตะมีนักเรียนหญิงชื่อว่า อุเมโกะ ย้ายเข้ามาอยู่ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงหอพักแห่งนี้เคยเป็นบ้านพักของทหารสมัยสงครามโลก และมีการเล่าขานกันว่าห้องบางห้องยังคง เก็บวิญญาณ เอาไว้อุเมโกะได้ห้องหมายเลข3ซึ่งอยู่ด้านในสุดของทางเดิน และมีหน้าต่างที่หันออกไปยังป่ารกร้าง หลังจากที่เธอย้ายเข้ามาเธอก็ใช้ผ้าห่มเก่า ที่แม่ส่งมาให้ผ้าห่มที่อบอุ่นมีกลิ่นหอมจางๆของสบู่ และน้ำยาซักผ้าจากบ้านคืนแรกผ่านไปไม่มีอาย และเกิดขึ้นแต่พอถึงคืนที่3เธอเริ่มรู้สึกบางอย่างแปลกออกไป ผ้าห่มที่เคยหอมสะอาด เริ่มมีกลิ่นเหม็นอับเหมือนของที่เปียกน้ำฝนทิ้งไว้หลายวันทั้งที่หน้าต่างก็ปิดสนิทเครื่องฟอกอากาศก็ทำงานคืนถัดมากลิ่น ยิ่งแปลกขึ้นกลายเป็นกลิ่นสนิมกลิ่นเลือดจางๆแซม ด้วยกลิ่นดินเปียกเธอคิดว่าอาจจะเป็นกลิ่นจากข้างนอกแต่ทั้งห้องสะอาดไม่มีแม้แต่รอยน้ำรั่ววันที่5กลิ่นในผ้าห่มเปลี่ยนไปอีกครั้งคราวนี้เป็นกลิ่นคล้ายกลิ่นเน่าเหมือนร่างกายคน ที่ฝังไว้ใต้ดินนานนับปีและเมื่อเธอเอาผ้าห่มขึ้นมาสูดใกล้ๆเธอกลับเห็นรอยนิ้วมือสีดำชัดเจนเป็นฝุ่นดำปนสนิมเหมือนมีคนจับผ้าห่มเธอไว้ ในตอนเธอนอนหลับเธอเริ่มขวัญเสียพยายามจะเปลี่ยนผ้าห่มใหม่ แต่พอเปลี่ยนกลิ่นก็กลับมาในคืนถัดมาแม้จะเป็นผ้าห่มที่ซื้อใหม่ จากร้านกลิ่นเหมือนเดิม และเริ่มมีเสียงกระซิบจากใต้เตียงว่า กลิ่นของข้าต้องอยู่กับเจ้า สุดท้ายอุเมโกะหนีออกจากหอพักในคืนที่7หลังจากที่เธอตื่นมาในตอนกลางดึกและพบว่าผ้าห่มพันตัวเธอแน่น จนเธอหายใจแทบไม่ออกเหมือนมีบางอย่าง นอนอยู่ใต้ผิวผ้าห่ม รวมกับเธอต่อมามีคนมาพบว่าห้องหมายเลข3เคยมีเหตุการณ์สังหารหมู่เกิดขึ้นทหาร3นายผูกคอตายบนผ้าห่มของตนเองในช่วงพ่ายแพ้สงครามกลิ่นความตายยังคงอยู่และมัน จะตามผู้ที่หลับอยู่ใต้ผ้าห่มใบนัก น้องไม่ว่าใครจะเอาไปใช้ก็ตามแค่กดหลายครั้งเดียวอาจช่วยให้เรื่องเล่าต้องห้ามนี้ไม่หายไปจากความทรงจำถ้าคุณฟังโดยไม่ต้องเห็นคุณคือคนกลุ่มพิเศษ ที่เข้าใจแก่นแท้ของเรื่องเล่ากดติดตามไว้ถ้าคุณเชื่อในพลังของการฟังมากกว่าการเห็น